ดูด่วนๆบุรีรัมย์จัดหนักเตรียมเปิดตัวนักเตะใหม่ 14 คนสะเทือนไทยลีก ด่านแบงคอกเตรียมเปิดตัวธีรศิลป์ขณะที่สเปนชี้แนะแข้งไทยเสริมเรื่องร่างกายรับรองดีขึ้นเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปในช่วงแรกเนี่ยก่อนจะไปอัปเดตเรื่องราวของบุรีรัมย์กับเรื่องราวของพี่มุ้ยอย่างที่ทราบตอนนี้ผมอยู่ที่สเปนนะครับอยู่ที่เมืองกาตาเฮนา มาเกาะติดมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับหลังจากคว้าแชมป์ฟุตซอลลีกของสเปนกับทีมจิมบีกาตาเฮนา เรียกได้ว่าผมมาอยู่ที่นี่ต้องยอมแล้วว่ามูฮัมหมัดเนี่ยกลายเป็นนักเตะ ฟุตซอลไทยระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับได้การยอมรับจากคนสเปนโค้ชสเปนนักเตะสเปนเยอะมากๆซึ่งผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเฮดโค้ชของจิมบีกาตาเฮนาครับคุณผู้ชม ประเด็นที่เขาพูดน่าสนใจเขาพูดเนี่ยเขาชื่นชมว่ามูฮัมหมัดเนี่ยเป็นนักฟุตซอลที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็เข้ามาเติมเต็มทีมจิมบีกาตาเฮนาจุดเด่นของมูฮัมหมัดคือเรื่องของร่างกายที่แข็งแกร่ง ฟิต วิ่ง ทั้งรุกทั้งรับได้ดีมากเป็นนักเตะคนสำคัญของจิมบีกาตาเฮนา อันนี้คือสิ่งที่เขาชมมูฮัมหมัด เท่านั้นไม่พอนะครับเขาพูดอีกหนึ่งอย่างเขาบอกว่า ในความเห็นของเขาเนี่ย ซึ่งผมก็มองว่ามันสามารถต่อยอดไปเรื่องของฟุตบอลได้นะเขาบอกว่านักฟุตซอลไทยเนี่ย เท่าที่เขาสังเกตเนี่ย เป็นนักฟุตซอลที่มี basic ทักษะพื้นฐานดีมาก ทักษะเนี่ยดีเลย แต่ปัญหาเนี่ย คือเรื่องของ ร่างกาย ชัดเจนไหม คือที่มูฮัมหมัดมาเล่นที่ลีกสเปนได้เพราะร่างกายเขาดีเขาเสริมร่างกายให้แข็งแกร่ง วินัยเขาดีมาก ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดนักฟุตซอลไทยเพิ่มเรื่องนี้ได้เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้มาประสบความสำเร็จในยุโรปมันก็เหมือนต่อยอดไปในฟุตบอลว่าเฮ้ยตอนในฟุตบอลเราต้องเสริมเรื่องของร่างกาย physical ต่างๆกล้ามเนื้อเราต้องใส่ใจเรื่องนี้แหละ เราจะมาแบบเอ้ยเรามีแต่คุณภาพเอ้ยเรามีทักษะเรามีอะไรดีแต่เราไม่ได้เพิ่มร่างกายเนี่ยผมว่าไม่ได้แล้วกับฟุตบอลสมัยใหม่หรือฟุตซอลเนี่ยซึ่งสิ่งที่มูฮัมหมัด อุสมานมูซามาเนี่ยได้รับคำชมจากนักฟุตซอลสเปนและโค้ชสเปนคือเรื่องของร่างกายที่แข็งแกร่งปะทะเนี่ยไม่ล้ม ปะทะยุโรปได้ ซึ่งมันก็มองเห็นชัดเจนว่าถ้าเกิดนักฟุตซอลไทยนักฟุตบอลไทยจะประสบความสำเร็จเนี่ย ทักษะไม่พอแหละมันต้องมีเรื่องของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำร่างกายให้แข็งแกร่งมีกล้ามเนื้อที่ชัดเจนเฮ้ยก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนนักเตะที่ไปญี่ปุ่นอย่างพี่เจชนาทิพย์สงกระสินเช็คสุประโชคหรือแม้กระทั่งสุพนัทเหมือนตาที่ไปยุโรปเนี่ยร่างกายดีทุกคนนะ ข้างบนเนี่ยปะทะไม่ล้ม อันนี้คือผมเห็นด้วยเลยนะได้อะไรเยอะนะพอมาสเปนเนี่ยได้ความรู้อะไรว่าว่าถ้าเกิดเราอยากจะพัฒนาเนี่ยเราหยุดนิ่งไม่ได้จริงๆทุกเรื่องเบสิกทักษะแล้วก็เรื่องของร่างกายที่ต้องเน้นหนักๆเลยนะครับกับฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลสมัยใหม่ ก็อัปเดตกันสั้นๆประมาณนี้จากนั้นไปพูดถึงเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้ก็ ล่าสุดเนี่ยมีการประกาศเตรียมเปิดตัวนักเตะใหม่ รวดเดียว 14 คนลุยศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง เรียกได้ว่าเสริมทัพแบบ จัดหนักจัดเต็มครับคุณผู้ชมคือบุรีรัมย์เนี่ยเขาเล่นหลายถ้วยแล้วเขามีปัญหาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาไงนักเตะไม่เพียงพอก็เลยต้องเลื่อนแต่ปีนี้ดูเหมือนบุรีรัมย์จะไม่เลื่อนอะไรแล้วจะโฟกัสในลีกจะเล่นแบบ ตามโปรแกรมที่วางเอาไว้แบบจัดเต็มเขาก็เลยเสริมทัพนักเตะเข้ามาเพียบบวกกับตัวที่มีอยู่เนี่ยทำให้ขุมกำลังของบุรีรัมย์ตอนนี้ผมบอกเลยว่าแข็งแกร่งที่สุดในฟุตบอลไทยแล้วก็เป็นแชมป์อย่างชัดเจนนะครับที่มีอยู่กันครบธีราทรสุพนัทบิสโซลี่คริสพิมเคาสิทธิ์นิวเอเชริตดูเกา แล้วก็มีอย่างนฤบดินทร์ที่จะกลับมาที่ปล่อยไปก็ทาบินัสดิออนคูที่เป็นตัวหลักๆนะ นอกนั้นก็อยู่กันครบ ล่าสุดเนี่ยรายชื่อ14คนเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดเนี่ยน่าสนใจมากลองไปดูไล่เรียงกันหน่อยว่า ใน14คนที่จะเปิดมาเนี่ยจะมีใครบ้างเผื่อหลายคนลืมกันแล้ว นักเตะไทยก่อนนักเตะไทยเนี่ย ที่เสริมเข้ามาก็เกรดทีมชาติทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรพัฒน์นริจันทร์ผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยเอเลียสดอเลาะชินภัทรลีออกก็2กองหลังทีมชาติไทยแล้วก็มีมิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์กลางลุกทีมชาติไทยอันนี้ที่เสริมตัวไทยมา ส่วนนักเตะนอกเนี่ย เอาที่อัปเดตกันนะแนวรับเนี่ยก็จะมีฟิลิปสตอยโควิด นี่เล่นแบ็คแล้วก็กองหลังเซนเตอร์ได้หมดนะครับ ฟิลิปสตอยโควิดดีกรีทีมชาติมอนเตเนโกร ก็ได้มาสดๆร้อนๆครับคุณผู้ชม เซนปาติตาม่าอันเนี้ยแบ็ค ทีมชาติอินโดนีเซียชุดปัจจุบัน ก็มาจากยุโรปเช่นเดียวกันโอ้โหปึกจัดไหนจะมีโรเบิร์ตบาวเออร์ เซนเตอร์แบ็กนี่ก็ดีกรีบุนเดสลีกาเยอรมัน อันเนี้ยในตำแหน่งกองหลัง ส่วนมิดฟิลด์เนี่ยก็มีข่าวว่าโรเบิร์ตซูนะครับที่หมดสัญญากับ LAS เคลินเหมือนจะยกเลิกสัญญากันใช่ปะ ก็น่าจะมาเป็นมิดฟิลด์คนใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผสานงานกับธีรทร เคาสิทธิ์พิธิวัฒน์ แล้วก็มีปีเตอร์ซูอีกหนึ่งคน โอ้โหแน่นมาก แล้วก็กองหน้าก่อนหน้านี้มีข่าวได้อิลฮานฟานดี้จาก BG ก็ได้มาแล้วเนมันยานิโคลิตนี่ก็กองหน้าตัวใหญ่จากปาติซานเบลเกรด แล้วก็อีกหนึ่งคนคือเฟซามูลิสโอ้โห เอามายุโรปทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม บุรีรัมย์ฤดูกาลหน้าใครจะสู้ล่ะครับแบ่งได้เป็น2ทีมอ่ะแล้วมีหลายแบบจะเล่นแบบอเมริกาใต้บิสโซลี่คริสพิมก็ได้หรือจะใช้เซนส์แบบยุโรปโรเบิร์ตซูปีเตอร์ซู เนมันยานิโคลิต แล้วยังเหลืออีก 1-2 คนที่เรายังไม่ทราบนะว่าเป็นใคร รอติดตามครับบุรีรัมย์เปิดจัดเต็มแบบนี้ลุงเนเนี่ยถ่ายพร้อมกัน14คนน่าดูมากๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีใครและจะมีเซอร์ไพรส์เพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็ติดตามได้ทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้โอ้โหเสริมแบบนี้เต็งทุกแชมป์เหมือนเดิมครับยอมจริงๆแล้วก็คลิปนี้ปิดท้ายอัปเดตเรื่องราวของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติไทยที่อำลา BG หลายคนก็อยากรู้พี่มุ้ยจะไปอยู่ทีมไหนก็ยืนยันนะครับพี่มุ้ยจะอยู่กับ True Bangkok United ไปซ้อมแล้วเดี๋ยวในวันนี้แหละน่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ True Bangkok United นะครับสำหรับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเซ็นสัญญาเรียบร้อยซ้อมเรียบร้อยแต่ตอนนี้คือแบงคอกเขาทำคลิปอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยไอ้วันนี้แหละวันนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการรอดูช่วงหลังแบงคอกเปิดตัวได้อย่างน่าสนใจนะทีมงาน create นะ หลายๆคนที่เปิดมาว้าวดีเหมือนกันนะกับการ create เดี๋ยวก็รอของพี่มุ้ยผมเชื่อว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งดีลที่ create แล้วการมาของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาผมรู้สึกว่าเข้ามาเติมเต็มแบงคอกนะทำให้ squad ใหญ่ขึ้นกับการลงเล่นหลายรายการที่กำลังจะมาถึงมีจะได้ก็ได้ถึงแม้สภาพร่างกายจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ประสบการณ์ของพี่มุ้ยช่วยแบงคอกในการลุ้นแชมป์ได้อย่างแน่นอนผมการันตีนะครับก็เดี๋ยวรอดูคลิปเปิดตัวพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาละกันนะครับอ่ะอัปเดตข่าวสารประมาณนี้ส่งตรงจากจิมบีกาตาเฮนาช่วงนี้ก็จะเจอมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเจอทีมจิมบีกาตาเฮนาบ่อยๆเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาแลกเปลี่ยนกันเพราะได้ความรู้เยอะนะคือฟุตซอล ของไทยเราเนี่ย ถือว่ามาได้ไกลมากนะไปฟุตซอลโลกก็นักเตะไทยอ่ะเป็นระดับโลก มันก็สามารถมองฟุตซอลแล้วแบบมองกลับไปบ้านแล้วว่าจะพัฒนาต่อยอดยังไงให้แข็งแกร่งมากขึ้นรวมไปถึงทางฝั่งยุโรปเขามองนักเตะไทยเป็นยังไงก็ได้ความรู้มากๆขอบคุณไอมาเน่มากๆนะครับที่ชวนต้องซุยมาเปิดประสบการณ์นะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับจัดเต็มแล้วเรื่องราวของไทยลีกเรื่องราวของฟุตซอล เรื่องราวบุรีรัมย์เรื่องราวของ แบงคอกก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm อ่ะไปอุดหนุนกันได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้อยากรู้เรื่องอะไรอยากให้ผมถ่ายคลิปอะไร คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ โดยเฉพาะคลิปที่สเปนก็อัปเดตกันเยอะไปที่สนามฟุตบอลเยอะมากสนามฟุตบอลบ้านเขาเดี๋ยวผมจะต้องมาคุยด้วยว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แบบอลังการนะ แต่พื้นหญ้าเขาเนียนมาก ซึ่งไทยน่าทำแบบนี้ เดี๋ยวมาว่ากันในคลิปต่อไป คลิปนี้ไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่ สวัสดีครับ